ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับนี้อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็คือแต่งหน้ามาบ้างบางส่วนแล้วนะคะ แต่ว่าบางส่วนยังไม่แต่งก็คือคิ้วนั่นเองค่ะ เนื่องจากว่าอันนี้นะคะทำสีผมใหม่ มันก็จะออกสว่างๆนิดนึงนะคะ แล้วขนคิ้วเนี่ยมันยังเป็นสีดำ ดังนั้นนะคะ เราก็จะทำการ make over ขนคิ้วของเรานั่นเองนะคะ ทำให้สีคิ้วเนี่ยมัน soft ลงนะคะ ทำให้เหมาะกับสีผม match กับสีผมมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ยิ่งคนที่ทำสีผมสีอ่อนมากๆ แต่ว่าคิ้วยังเป็นสีดำเนี่ย มันจะทำให้หน้าเรายิ่งดุยิ่งเด่นนะคะ เด่นไปในทางดุดุอะนะ มันจะไม่เข้ากันค่ะ เพราะฉะนั้นสีคิ้วเนี่ยมันก็จะต้อง match กับสีผมด้วยค่ะ วันนี้นะคะนี่จะใช้ครีมตัวนี้ค่ะ เฟมนะคะ ตัวนี้ไม่ค่อยมีใครใช้แล้วก็ยังไม่ค่อยเห็นใครรีวิวนะทุกคน เพราะว่าทุกคนน่ะจะไปใช้โจเลนกันหมดเนาะ แต่โจเลนน่ะมันหายากมากค่ะ ที่แบบพร้อมส่งหรือว่าพร้อมส่งก็จะเป็นพร้อมส่งที่แบบราคาแบบ double ไปเลยนะคะ จาก สองร้อย กว่าเป็น สี่ร้อย กว่าอะไรอย่างเงี้ย ราคาแพงมากๆ แต่ว่าเอาราคาถูกก็จะต้องรออย่างน้อยก็ ยี่สิบ วัน สามสิบ วันนะคะ จะส่งมาอีกทีหนึ่ง ซึ่งมันนานเกินไป เพราะว่านี้กำลังจะไปงานแต่งเป็นแขกงานแต่งค่ะ ซึ่งจะไปวันที่หกนี้แล้ว เพราะว่า ยี่สิบ วันเราไม่ได้แล้วนะคะ ก็เลยลองสั่งยี่ห้อนี้มา ยี่ห้อนี้เนี่ยเป็นของ New Delhi อินเดียเหมือนกันกับยี่ห้อโจเลนเลยนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยมีคนรีวิวเท่าไหร่ วันนี้นี่ก็เลยอยากจะมารีวิวตัวนี้เผื่อใครรีบใช้เร่งด่วนนะคะ แล้วก็ถ้ามัน work ก็จะได้ลองตัวนี้ด้วย พร้อมกันนั้นเดี๋ยวนี้จะหลังจากที่เราทำคิ้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็จะรีวิวตัวนี้ไปด้วยเลยนะตัวนี้เป็นดินสอเขียนคิ้วนะคะ ซึ่งสีที่เอามาเนี่ยมันก็จะใกล้เคียงกับสีผมของเราประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวอันนี้จะรีวิวอีกทีนึงนะ วันนี้เรามา unbox กันก่อนนะคะ ให้ดูกล่องก่อนดีกว่า นี่ค่ะหน้ากล่องเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ ชื่อเต็มๆของเขานะคะก็คือ Fem Fairness Naturals Gold Skin Bleach นะคะ ก็คือ หนึ่ง กระปุกเนี่ย สี่สิบ กรัมนะคะ เป็นครีมที่สำหรับไว้ย้อมหนวดหรือว่าย้อมขนคิ้วโดยตรงนะคะ ทุกคนระวังดีๆ ใช้น้ำยาฟอกสีผมอะมาทำคิ้วมันจะอันตรายนะคะ อันนี้เป็นตัวที่ย้อมคิ้วย้อมหนวดโดยตรงนะคะ จะมีความซอฟต์ลงมานะคะ นี่ค่ะด้านหน้าเขาจะเป็นแบบนี้ สีสันแบบว่าสุดยอดเลยนะ นี่นะคะ ต่อไปจะเป็น direction หรือวิธีการใช้แล้วก็วันหมดอายุนะคะ บอกชัดเจนนะ อ่า อันนี้ข้างบนนะคะ มีบาร์โค้ดด้วยนะ สำหรับใครจะซื้อไปขาย ยังไม่ได้แกะด้านในดูเลยนะคะ แกะไปพร้อมกันเลยนะ อะไรเอ่ย ครีมใช่ไหม ครีมย้อมนะคะ ครีมย้อม กระปุกนี้ สี่สิบ กรัมนะคะ ต่อไป อะไรเอ่ย ขอดูหน่อย ช้อนสำหรับผสม ส่วนผสมนะคะ อืม นี่ ทำไมต้องมีช้อนเล็กกับช้อนใหญ่ไม่เข้าใจ อ่ะ เดี๋ยวลองทำดูนะคะ แล้วก็ผง น้ำยาสำหรับทำฟอกสีให้สีมันอ่อนลงนะคะ ผงอันนี้ ห้า กรัมนะคะ มีวันหมดอายุอะไรให้เรียบร้อยเลยอะ่ะ คือนางก็พร้อมมากนะ ไม่ใช่ไก่กาอาราเล่นะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นตัวปาดหลังจากที่เราผสมน้ำยาเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาตัวนี้ค่ะ เป็นตัวปาด ลงบนคิ้ว ตักน้ำยาขึ้นมา แล้วก็ปาดลงบนคิ้วแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะอ่ะมีคู่มือการใช้เล็กๆด้วยนะ น่ารักเชียว ตัวนี้นี้ซื้อใน Shopee นะคะ ซึ่งราคา เก้าสิบ บาทอะทุกคน มันถูกกว่าโจเลนแบบเยอะมากๆ ถ้าคนที่ซื้อโจเลนแบบ pre-order แบบต้องรอของอะมันประมาณ สองร้อย กว่าบาทนะคะ แต่ตัวเนี้ย เก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ โอเค คู่มือมีเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ภาษาอินเดียนะคะ เพราะว่าทำจากในอินเดียนะคะ ใน Shopee นะคะ เขาไม่ได้มีวิธีการบอกว่าจะต้องผสมอะไรกับผสมอะไร แล้วก็ต้องทาไว้ประมาณกี่นาทีอะไรประมาณนี้ ไม่ได้บอกนะคะ เดี๋ยวนี้จะอ่านในนี้แล้วเดี๋ยวนี้จะแปลให้แล้วกันเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยหลังจากที่ได้ศึกษาคู่มือเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็พบว่าช้อนมีทั้งหมด สองอันเนาะ ช้อนเล็กเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะตักกระปุกเล็ก ส่วนช้อนใหญ่ด้านนี้นะคะ เราจะเอามาตักกระปุกใหญ่ซึ่งเป็นครีมนะคะ โอเค แล้วก็เจ้าตัวนี้เรียกว่าสเปกตูล่านะคะ นี่แอบเปิด เออ <laughs> นี่แอบเปิดไว้แล้วนะ เพื่อที่จะง่ายๆ ก็คือเป็นคนซุ่มซ่ามมาก คือกลัวว่าจะทำมันพังมากเลยนะคะ อ่ะ เขาบอกว่าประมาณ หนึ่งช้อนเล็กนะ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะคะ ต้องรีบปิดเลยอย่างรวดเร็ว เพราะว่าเป็นคนซุ่มซ่ามมาก อ่ะ กระปุกครีม เนื้อครีมเป็นแบบนี้นะคะ ขุ่นๆ ออกสีไข่ๆนะคะ มีความหนืดๆนะคะ เขาบอกให้ตักเนื้อครีมนี้ด้วยช้อนใหญ่นะคะ โห ช้อนใหญ่มากจริงๆนะ จะใช้หมดนี่เลยเหรอ จริงดิ เอาประมาณครึ่งช้อนพอทุกคนเนาะ มันเยอะเกินอะ ใช้สเปกตูล่าปาดลงมาแล้วกันนะคะ อ่ะ เปลี่ยนใจละ หนึ่งช้อนก็หนึ่งช้อน เมื่อกี้ได้มาครึ่งนึงแล้วนะคะ เอาอีกครึ่งหนึ่ง สเปกตูล่าปาดลงมาเลย ปึ๊บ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  เขาบอกว่าให้คลุกเจ้าครีมนี้นะคะ ประมาณ สองนาทีให้เข้ากัน มันเยอะมากเลยนะ ช้อนหนึ่งเนี่ย ใช้ได้ประมาณห้าคิ้วค่ะ ตอนแรกมีความสงสัยว่ามันจะเข้ากันไหมนะคะ แต่ว่าคลุกไปคลุกมามันก็เข้ากันเองได้อย่างเหลือเชื่อนะคะ แทบไม่มีเม็ดเม็ดติดค้างอยู่ในครีมแล้วนะคะ ละลายหมดละ มาเดี๋ยวเรามาลองทาบนคิ้วกันนะคะ เขาบอกว่าให้เราทาบนคิ้วทั้งหมดทั้งมวลไม่ควรจะเกิน สิบสอง นาที ก็คือประมาณว่า เธอก็คอยดูแล้วกันได้สีที่เธอพอใจเธอก็เช็ดออกอะไรประมาณนั้น แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวล ถ้าเธอยังไม่พอใจอีกก็ต้องลิมิตอยู่ที่ สิบสอง นาทีนะจ๊ะ ห้ามเกินนี้นะคะ ประมาณนั้นนะคะ มา มาเดี๋ยวเรามาลองกันนะคะ อุปกรณ์อีกสองอย่างที่จะต้องเตรียมนะคะ ก็คือทิชชู่แล้วก็ทิชชู่เปียกนะ ไม่รู้ใช้หรือเปล่า เตรียมไว้ก่อนนะคะ เอายังไม่ต้องเยอะก่อนเนาะ ทาไปเลยค่ะ มองไม่เห็นนะ ไม่มีกระจกอะ ดูสิ ใช้แค่นี้เอง แล้วที่เหลือนี่คือยังไงอะ แอบดูกระจกแป๊บนึงนะคะ ไม่แสบอะไรแต่อย่างใดนะคะ ตอนนี้ผ่านไปน่าจะหนึ่งนาทีแล้ว ไม่มีความแสบอะไรเลย แล้วก็กลิ่นครีมก็คือไม่มีกลิ่นฉุนกลิ่นเหม็นอะไรเลย ไม่มีกลิ่นเลยว่างั้นเถอะ อ๋อ มีกลิ่นค่ะ มีกลิ่นแต่กลิ่นเหมือนกับครีมทาหน้าหอมๆ ครีมทาหน้าหอมๆ ใช้ได้เลย ไม่เหม็น ไม่ฉุน ไม่แสบ นี่ว่าเดี๋ยวครบห้านาทีเนี่ย เรามาดูกันดีกว่า แอบแหวกๆดูนะคะ ถ้ามันได้สีที่เราพอใจแล้วก็เช็ดออกได้เลยนะคะ มีความแบบยิบยิบนิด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 เท่านั้นเองนะคะ ระหว่างนี้เราก็ ชอบอย่างอื่น ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็คือเนี้ยขายชาเพื่อสุขภาพอยู่ ชา ชาลดน้ำหนัก ชาอิ่มนานอะไรประมาณนี้ แต่ว่าทุกอย่างมาจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใส่สารเคมีนะคะ อย่างเช่นฟักทองเนี่ยมันก็จะเป็นช่วยตัวทำให้เราอิ่มนานอิ่มเยอะอะไรประมาณนั้นนะ แล้วก็ตัวถั่วแดงก็คือจะช่วยทำให้เราไม่บวมน้ำ ตัวไม่บวม กินหมูกระทะมาอะไรอย่างเงี้ย มาจัดชาฟักทองถั่วแดงนะคะ ก็คือเป็นคนนำเข้ารายแรกของประเทศไทยแล้วก็ เจ้าของแบรนด์นี้ที่เกาหลีอ่ะเป็นคนเกาหลีก็เป็นเพื่อนกันนะคะเพราะฉะนั้นใครสั่งกับนี้นี่ก็จะรับผิดชอบของเต็มที่รวมถึงพอเวลานี้สั่งที่เกาหลีผลิตอ่ะเขาก็จะผลิตให้เราโดยเฉพาะผลิตแบบใหม่ๆผลิตให้ใหม่ไม่เอาอันเก่าที่อยู่ในสต็อกเขามาให้เลยนะคะก็ฝากด้วยนะคะแบรนด์นี้นะคะมีทั้งใน Shopee ใน Lazada แล้วก็ใน TikTok Shop ด้วยนะคะตอนนี้ TikTok Shop นี้ก็ยังแบบมึนๆอยู่เหมือนกันว่าเฮ้ย ใช้ยังไงอะไรเงี้ยแต่ก็มีออเดอร์เข้ามาเรื่อยๆทุกๆวันนะเออก็ดีใจเหมือนกันค่อนข้างจะแอบลงยากแล้วก็ไม่ได้เล่น TikTok มาก่อนก็เลยจะงงว่าเออมันใช้ยังไงแต่ก็ลงได้แล้วนะคะฝากด้วยนะคะเดี๋ยวตอนท้ายคลิปเนี่ยจะใส่ให้นะคะช่องทางติดต่อการเข้าไปดูของกันก่อนหรือก็หรือว่าถ้าสมมติว่าดูแล้วชอบอยากสั่งก็คือสามารถสั่งได้เลยนะส่งของให้ทุกวันนะคะแต่ว่าบางวันอาจจะตัดรอบเร็วรอบช้าแตกต่างกันออกไปแล้วแต่รถของพี่ขนส่งเขาเข้ามารับของนะพอถ้าพี่ขนส่งเขาเข้ามารับของแล้วอะค่ะของที่สั่งมาหลังจากนั้นอาจจะต้องเด้งไปเป็นออเดอร์วันรุ่งขึ้นนะคะส่งให้วันรุ่งขึ้นแต่ว่าเคลียร์ของทุกวันแน่นอนนะคะถ้ารีบใช้ให้รีบกดสั่งมาเช้าๆนะคะนี่จะส่งให้เลย อุ้ยเหมือนมันจะเริ่มแล้วอะ ใช่ไหมกระจก อุ้ยเริ่มแล้วค่ะ นิดนิด นิดนิด โอเคโอเค กลบไว้เหมือนเดิมทุกคนมันเริ่มเป็นสีแล้วนะคะ นี่คิดว่ามันน่าจะโอเคแล้วอุ้ยเหมือนคิ้วหายไปเลยอะ ว้าวข้างนี้ ข้างนี้ทำไมเข้มกว่านิดนึงอะไม่เข้าใจ อีกนิดเนาะ อืม มันออกเป็นสีบลอนด์นะทุกคนแต่ว่าเป็นคนขนคิ้วน้อยอยู่แล้วนะกลายเป็นไม่มีขนคิ้วไปเลยจ้ะเออเอาสิทีนี้ต้องเขียนเองแล้วแหละ มันเป็นสีบลอนด์เลยนะคะมันเลยน้ำตาลอ่อนไปเป็นบลอนด์เลยนะ เห็นชัดกันไหม นี่ เดี๋ยวนี้จะลองเขียนคิ้วดูนะคะซึ่งดินสอเขียนคิ้ว เดี๋ยวดูกันนะว่านี่ซื้อมาจากไหนลืมดินสอเขียนคิ้วจาก Innisfree Auto Eyebrow Pencil นะคะความจุอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม กรัมนะคะตัวนี้เป็น New Packaging นะคะสีที่นี้เลือกมาก็คือสี number seven นะคะเบอร์เจ็ด Honey Brown นะคะ ประมาณนี้เดี๋ยวลองดู เฮ้ย หมุนขึ้นมาปึ๊บเป็นแบบนี้ เป็นสีน้ำตาลอ่อนๆอ่อนๆมากๆเลยนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งของเขานะคะ ก็จะเป็นที่ปัด ก็จะเป็นที่ปัด ประมาณนี้ มาเดี๋ยวลองไปเขียนกันนะ ปิ้งมาแล้วเรียบร้อยค่ะ เอ้ยนี่ว่ามันได้อยู่นะ ได้อยู่นะ ก็คือลบสีคิ้วเดิมไปนะคะสำหรับคนที่คิ้วบางแบบนี้นะคะทำออกมาแล้วแบบคิ้วหายไปเลย <laughs> แล้วก็เขียนใหม่ด้วยตัวนี้ที่นี้บอกไปเมื่อกี้นี้นะคะ มันเข้ากับสีผมเลยนะคะ พอดิบพอดีกันเลือกมาแบบปิ้งพอดีเลยนะคะ ประมาณนี้นะ เฮ้ยนี่มันโอเคอยู่ มันทำให้หน้าดูซอฟต์ลง มันดูแบบ เฮ้ย มันเข้ากัน มันไม่มีอะไรดำๆขัดๆตา เข้าใจว่า เออ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวนี้จะมารีวิวตัวเฟรมตัวนี้ให้ฟังนะคะ ว่าหลังจากที่นี้ใช้แล้วเป็นยังไงนะคะ ความรู้สึกตอนทำก็คือ ตอนแรกที่ทาเข้าไปนะคะ ประมาณ ห้าหก นาทีแรกเนี่ย ยังไม่รู้สึกอะไรนะคะ แต่หลังจากนั้นจะรู้สึกแบบยิบยิบแสบๆผิวนิดๆนะคะ นิดเดียวจริงๆนะคะ นิดเดียวจริงๆ แล้วสีนี้ที่นี้ได้นะคะ ก็คือทำประมาณ สิบนาทีนะคะ สิบนาที แล้วอย่างที่นี้บอกเลยนะคะ ว่ามันเยอะเกินไป คือเหลือเยอะมาก สามารถทำได้อีก สิบ คิ้ว ตอนแรกบอกห้าคิ้ว ตอนนี้น่าจะเป็น สิบ คิ้วแล้วแหละ เยอะมากนะคะ ใช้แค่นิดเดียวที่ตักแบบนิดเดียวเท่านั้นที่ตักแยมที่เป็นแบบว่าพลาสติกช้อนพลาสติกเล็กๆอะใช้แค่นั้นนะนี่คิดว่าพอแล้วนะคะ นี่คือแบบเหลือบานเบอะเยอะมากทุกคนเนี่ยดูดิเสียดายครีมอะทำยังไงดีอะก็ต้องทิ้งนะใช้อีกไม่ได้แล้วนะคะ และที่สำคัญก็คือใครห้ามไปอุตริกันคิ้วมาก่อนแล้วก็มาทำนะคะ เพราะว่ามันมีความยิบยิบแสบแสบผิว ถ้าสมมติว่าไปกันคิ้วมาก่อนเนี่ยอ่ะมีแผลแล้วใช่ไหมแสบหนักแน่นอนแล้วก็ไม่ดีต่อผิวของเราในบริเวณนั้นนะคะ ถ้าแสบมากๆเนี่ยอาจจะตกสะเก็ดเลยก็ว่าได้นะ ดังนั้นอย่าเพิ่งทำอะไรทำสีให้เสร็จก่อน อยากจะไปกันค่อยกันหลังจากนี้นะจ๊ะอ่ะแล้วนี้ก็ขอ confirm ค่ะว่าตัวนี้สามารถใช้ได้จริงๆ ก็ทำให้ขนคิ้วเรา fade อ่อนได้จริงๆ ทีนี้อยากจะเข้มอยากจะอ่อนก็ต้องแล้วแต่เรานะคะ อยากได้ประมาณน้ำตาลก็น่าจะประมาณ เจ็ดแปด นาทีนะคะ ถ้าสมมติเลยมาแล้วมันก็จะออกเป็นสีบลอนด์ไปเลยนะคะสำหรับคนที่ขนคิ้วไม่เข้มแบบนี้นะคะ ใช้แค่ดินสอเขียนคิ้วที่เป็นสีผมของเรานะคะ เป็นสีเดียวกับผมของเราเนี่ย นี่ว่าโอเคแล้วแบบเนี้ยนี่โอเคแล้วนะคะ แต่ถ้าใครที่เป็นคนที่ขนคิ้วหนามาก แล้วก็แบบดกดำอ่ะ ใช้อันนี้แล้วนี่ก็แนะนำให้ใช้มาสคาร่าซึ่งเป็นมาสคาร่าสีเดียวกับสีผมของเราแบบปัดเพิ่มเข้าไปนะคะ ไม่งั้นนะมันจะแบบโล้นๆนะโบๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าเนี้ยก็แล้วแต่บุคคลนะดูขนคิ้วตัวเองกันแล้วกันนะ โอเค อันนี้นี่ซื้อใน Shopee นะคะ เก้าสิบ บาทเท่านั้นเองทุกคนส่งไวด้วยนะคะ เดี๋ยวนี้จะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ข้างล่างตรง description นะคะว่านี้ซื้อที่ร้านไหนเดี๋ยวจะบอกตำแหน่งให้นะคะ ส่วนอันนี้ที่เป็นดินสอเขียนคิ้วนะคะของ Innisfree เดี๋ยวก็จะแปะให้ไว้เหมือนกันนะคะอู้ของ Innisfree ราคานะคะ ราคาก็น่ารักนะคะ ราคาเป็นมิตรอยู่ อยู่ที่ราคา เก้าสิบ บาทเท่ากันเลยนะคะ สีเบอร์ number seven นะคะ Honey Brown ค่ะ สีน่ารักมากๆ ใช้ได้เลย สำหรับคนที่ขนคิ้วหายไปเลยแบบนี้นะอาจจะต้องวาดเองนะคะ เพราะว่ามันหายไปเลยอะแต่ว่าสีที่ได้คือมันจะแบบแมทกับสีผม มันจะไม่มีสีดำๆแบบแซมตรงนี้โอเคปะเออประมาณนั้น โอเค หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังจะเปลี่ยนลุคเพราะว่าจะปีใหม่แล้ว ฉันก็อยากจะเปลี่ยนลุคบ้างจากสาวหวานมาเป็นสาวเปรี้ยวสาวแซ่บเนี่ย ก็อย่าลืมขนคิ้วด้วยนะคะ วันนี้นี่ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ